เพิ่นหาปลานะครับ พี่น้องครับ ส่อนปลาแก้วครับพี่น้องครับ เขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ เพิ่นก็หาอยู่ข้างๆเขื่อนนี่แหละครับ พี่น้องครับน้ำมันไหลวนมานี่แหละครับ พี่น้อง นี่แหละครับ ก็สิมีคนหนึ่งนะครับ ดึงเชือกซอยกันนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นก็สิไล่ปลาเขานะครับพี่น้องครับ นี่นะครับไล่ปลาเขาแล้ว นี่นะครับพี่น้องครับ โอ้แต่ละบาทแต่ละบาทนี่ก็ได้หลายอยู่เนาะครับเนาะโอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ การหาปลาของชาวบ้านเพิ่นอยู่เขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ